สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA แถลงข่าวการจัดงานประชุมวิชาการและแสดงผลงานวิจัย ARDA AGRINEXT THAILAND 2025 โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมด้วยดร.วิชาญ อิงศรีสว่าง ผู้อำนวยการ ARDA ร่วมให้ข้อมูลการเตรียมความพร้อมการจัดงาน ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี
หลังจากที่เอางานวิจัยลงมาทำแล้วเนี่ยนะฮะก็ได้ให้สวกเนี่ย เข้าไปดูนะครับที่จะมีการศึกษาและวิจัยผลของวิจัยอีกทีควบคู่คู่ขนานเข้าไป เราก็จะได้สองส่วนก็คือเอางานวิจัยลงไปทำแล้วแล้วระหว่างที่เอาผลลงไปเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเกิดการพัฒนานะครับ ที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างมันก็เป็นผลงานที่ เหมือนกับมีการ รีเช็คผลงานวิจัยอีกทีหนึ่งก็จะได้ผลงานวิจัยที่ควบคู่ออกมาเพิ่มเติม
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่างานวิจัยเนี่ยมันก็จะสอดรับกับนโยบายของกระทรวงเนาะอย่างที่ท่านปลัดบอกไว้ว่า ไฮไลท์เนี่ย คุณก็จะได้เห็น งานวิจัยที่มันว้าวอ่ะ หนึ่งเนี่ยมันว้าวมันสวยงาม มันใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และมันก็ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผลผลิต นะครับการแปรรูปหรือแม้กระทั่ง การที่จะทำตลาดในเรื่องการขายด้วย